สวัสดีครับผมอ่าครูเคนครับ
น้องแมทครับ
อ่าน้องแมทวันนี้เราจะมากินอะไรครับน้องแมท
ทำ ข้าวเกรียบว่าววันนี้ข้าวเกรียบว่าวแบบดิบแล้วก็
อ่า
เป็นสด
อันนี้เป็นข้าวเกรียบว่าวนะครับ
แบบดิบห้ามโดนลมอยู่ได้สามสิบวันคือไม้เสร็จแล้ว
อ่าห้ามโดนลมอยู่ได้สามสิบวันใช่ไหมน้องแมท
แล้วก็อันนี้ใส่เตาติงแล้วก็จะดูดีๆก็จะเป็นอย่างนี้
ใส่เตาติ้ง อันนี้คือหลังจากที่เราเข้าเตาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอ่าเข้าเตากี่นาทีนะครับ
ไม่รู้ครับห้านาที
ห้านาทีห้านาทีแล้วก็ความร้อนอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศาอ่าทีนี้เดี๋ยว
ห้าสิบ
เซลเซียส
ครูเคนกับน้องแมทจะชิมให้ดูนะครับ
เสีย จะลอง เดี๋ยวคุณเจนชิมก่อน
อันให้น้องแมทชิมก่อน
คุณเจน
อันงั้นน้องแมทเลือกมาหนึ่งชิ้นให้ครูเคนอ่าชิ้นไหนดี
เอาชิ้นไหน
อ่าอันเล็กก็ได้
เอาไหนเอาเอาไหนครับ
อ่าอันนี้ก็ได้ครับอ่าโอเคขอบคุณครับน้องแมทหยิบไปหนึ่งชิ้นมาเดี๋ยวเราจะมาชิมกันยกไปใกล้ๆกล้องอ่าให้ผู้ชมเห็นเนี่ยครับ
คุณเลือกเลย มันจะเลือกกินอันนี้ก่อน นี่ครับ
เป็นไงบ้างครับ
กรอบกรอบ
กรอบไหม รสชาติเป็นไงครับ
มันหวาน
อืม กรอบหวานหวานคล้ายๆกับขนมอะไร กรอบมีความกรอบคล้ายๆกับเลไหม หวานมากหวานน้อยน้องแมท เป็นไงบ้าง
ก็หวานกลางๆ
หวานกลางๆใช่ไหมครับ
แต่มันจะมีบางที่ที่เหนียวเหนียวเพราะโดนลมเยอะก็ต้องรีบกิน
อืม อืม เต็มสิบน้องแมทให้กี่คะแนนข้าวเกรียบว่าว
เจ็บ
ให้สิบเลยอ่า ขอแบบข้อดีที่เราแบบชอบขนมอันนี้มันมันมันยังไงมันกรอบหรือว่ามันมีประโยชน์
กรอบกรอบรสชาติหวานหวานดีเลย
ครับผม อืม
อืม
อืมอร่อยครับ
ถามนิดนึงอะเป็นขอถามนิดนึงเป็นขนมของที่ไหนคะ
อืมน้องแมทพอจะบอกผู้ชมได้ไหมว่าขนมที่เรากินกันเนี่ยเป็นขนมจากที่ไหนทำมาจากที่ไหน
ไทย ประเทศไทย
ของไทยจังหวัดอะไรบอกได้ไหม
ไม่ได้
น้องแมทซื้อมาจากไหนบอกอ๋อมาจากจังหวัด
เพชรบุรี ทองบุรี
เพชรบุรีนะครับซึ่งน่าจะเป็นขนมพื้นถิ่นที่อ่าวัตถุดิบหลักเนี่ยน่าจะเป็นทำมาจากอะไรครับน้องแมท
เออข้าว
อ่าเป็นอ่าวัตถุดิบหลักทำมาจากข้าวนะครับก็มีส่วนผสมของข้าวเป็นส่วนใหญ่เลยนะแล้วก็น่าจะมีส่วนผสมของน้ำตาลด้วยที่ให้ความหวานใช่ไหมน้องแมทอ่ายังไงใครที่อยากชิมนะครับอยากกินแบบต้นตำรับไปหาซื้อได้ที่ไหนครับ
เพชรบุรี
จังหวัดเพชรบุรีนะครับวันนี้
อยากรู้
แล้วก็
อยากรู้ว่ามี
อันนี้อันละสามบาทแผ่นละสามบาท
อ่าแผ่นละแผ่นละสามบาทนะครับ
อยากรู้คร่าวๆได้ไหมว่ารู้วิธีการทำเนี่ยไหมคะ
น้องแมทรู้วิธีการทำไหมบอกผู้ชมเราได้ไหมครับว่าเนี่ยกว่าจะมาเป็นข้าวเกรียบว่าวเนี่ยมันผ่านกรรมวิธีการทำยังไงบ้างเอาข้าวมาทำไมครับ
ซื้ออันนี้มาสำเร็จรู้ว่าเอาใส่ตัวเอาใส่เตาติงแล้วก็เสร็จแล้วครับ
<laughs> อ่าดังนั้นแล้วเดี๋ยวใครที่อยากรู้วิธีการทำเดี๋ยวน้องแมทจะแปะลิงก์ YouTube นะฮะวิธีการทำจากต้นตำรับที่จังหวัดเพชรบุรีให้ผู้ชมได้มาติดตามต่อได้เลยนะครับวันนี้ครูเคนแล้วก็น้องแมท
ไปก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ จะกินแล้ว